สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับนะ วันนี้เป็นการรีวิว ไอ ดี ที่ ศูนย์สองแปด นะครับสำหรับที่คนที่รอยศสามดาวนะครับ วันนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะครับ อ่าไปดูสถิติเลยตัวนี้ ชนะ สามหมื่นสองพัน นะ แพ้ สามหมื่นสามพัน วี อาร์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว เดส หนึ่งจุดสาม mission ห้าพันสองร้อย ความแม่น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ headshot สองหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้นะ ของแต่งตัวเหลือ โอ้ มันกระปิดกระปอยยังไงไม่รู้ มีชุดดูม สิบห้า วันนะครับ ชุดดูม ลายลายเพนหน้ารองเท้าถุงมือ สิบห้า วันนะ เหลือ สอง อาทิตย์ อย่างอื่นก็เหลือประมาณเนี้ยสิบกว่าวันแหละ เอาดูกันต่อ เดี๋ยวปั๊มห้องนี่เป็นปั๊มสองคนนะ อ่ะ ดูกันต่อนะ พี เอส จี เงินนะครับ ของยศสามดาวนะ สวยสดงดงามเหมือนเดิมนะครับ เอ็ม เงินนะ บวก สี่ ซี พี เอส จี ดำนะครับ เอฟเฟกต์อะไรวะ อ่า น่าจะเอฟเฟกต์ใหม่แหละ ไม่เคยเห็นเลย เอ็ม สี่ ดำ ทอย พี เอส จี เอ เค ยู ซี นะครับ บวก สี่ เอ็ม เงินนะ เอ็ม เงิน Predator เอ เค ของยศหนึ่งดาวนะครับ ดับเบิลยู เอ สองพัน ดาคุณอฟ ปืนเก็บเสียง ปืนจุ๊บจุ๊บนะ ฟาร์มาแทงโก้ Predator เอ็ม สี่ ของยศสองดาวนะครับ จี สาม เอ สาม ก็เป็นปืนแรไปแล้ว ตอนนี้ไม่ไม่มีขายในคลังแล้วนะครับ เค วัน เอ เค หนึ่งศูนย์สาม อะไรอีกล่ะ ที เอ ซี นะครับ เอ็ม จี สาม เอ ดับเบิลยู พี เอ็ม สิบหก เอ เอ็น เก้าสี่ ปืนยศอีกหนึ่งชุด ไวคาโม เอส วี เก้าแปด คิดซุปเปอร์วี ไต้หวัน เอส วี เก้าแปด เชอรี่ เอ เค ไซเลน พกทอง พกคู่ ซองคู่ พกคู่ สยศสามดอกนะครับ ระเบิดครบสี่ชุดนะครับ มีเงินให้อีกตั้งล้านเก้านะครับ มาดูไอเทมกันต่อนะครับ เหลือเป็นอาวุธเร็ว สิบห้า วันนะ เก็บอาวุธ ยี่สิบห้า มีไอเทมเปลี่ยนชื่อให้เลยนะครับ ใครซื้อไปก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยนะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มอีก เซตเสือขาวนะครับ อ่า แปด เซตละเจ็ดวันนะ แปด แพ็คครับผม เออ เซตอะไรอีกอะเซตม้า เซตทะเล เซตม้า เซตอะไรอีก เซตมังกร อันนี้มันกี่วันวะเนี่ย แพ็กเกจหนึ่ง หนึ่งวันละ อ๋อ หนึ่งวัน นี่ไง เสือเหลือง อ่ะ ดูตามนี้แล้วกัน โอ้โห มี ดี อี ให้อีก ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ก็เท่ากับ อีก ห้าร้อย นะ อีก ห้าร้อยห้าสิบ เลยนะ ไอ ดี คือซื้อไปอ่ะ คือแบบจบเลย คือของก็เหลือให้เล่น ดี อี ก็เหลือให้อีก ใช้ได้หลายเดือนเลยนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน ดี อี นะ อ่ะ ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาเลยนะครับ ผ่าน Facebook Line ไอ ดี นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในการรีวิว ไอ ดี นะครับ ไอ ดี หน้านะครับ บ๊ายบาย